ครอบครัวก็ไปเจอท่านผู้ว่าครับผมไปขอความเป็นธรรมจากผู้ว่า ผู้ว่าก็ให้ พวกผมเนี่ย ได้รับการประกันตัวครับผม
มันเป็นโครงการที่ดีนะ มันเป็นโครงการที่ ทำให้เรานี่รู้สึกความไว้วางใจกับทางราชการนี่ก็มี ช่วยลดช่องว่าง
ทางจังหวัดได้กำหนดขั้นตอนคือผู้มาร้องเรียนหรือแสดงตนต้องส่งคำร้องดังกล่าวผ่านนายอำเภอเจ้าของท้องที่ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจและผู้กำกับการสถานีตำรวจในพื้นที่รวมกับผู้นำสี่เสาหลักของหมู่บ้านประกอบด้วยผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำจิตวิญญาณและผู้นำตามธรรมชาติตรวจสอบว่าบุคคลดังกล่าวมีพฤติการเกี่ยวข้องกับเหตุรุนแรงหรือไม่รวมทั้งขอทราบความเห็นการแสดงตนของบุคคลดังกล่าวและได้รับการประกันตัวหรือได้รับอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวไป จากนั้นจังหวัดจะออกหนังสือรับรองว่าบุคคลดังกล่าวได้มาแสดงตนกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว หากเป็นกรณีที่ตกเป็นจำเลยหรือผู้ต้องหาในคดีอาญา ก็จะใช้หนังสือรับรองดังกล่าวเป็นหลักฐานประกอบหลักทรัพย์หรือหลักประกันในการขอประกันตัวชั้นพนักงานสอบสวนหรือศาลต่อไป พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่จะเก็บหลักฐานทางพันธุกรรมและลายพิมพ์นิ้วมือไว้เพื่อเป็นหลักฐานด้วย
สำหรับ จำเลยหรือผู้ต้องหานะครับหรือว่าพี่น้องประชาชนบางคนนะครับที่เกิดความหวาดกลัวหวาดระแวงเกรงกลัวเจ้าที่ว่าอาจจะเคยถูกเจ้าที่ไปปิดล้อมไปตรวจค้นและยังหลบหนีอยู่เนี่ยนะครับในนามผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานะครับก็ขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าทางจังหวัดยินดีที่จะให้ความช่วยเหลือและก็ให้ความร่วมมือ